สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้จะมาชวนตั้งคำถามนะครับว่าถ้าพวกเรามีอายุยืนถึงร้อยปีเนี่ย ซึ่งสมัยนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงด้วยเนี่ยนะครับ พวกเราจะวางแผนชีวิตกันยังไงดีนะครับ คุณลุงท่านเนี้ยในภาพคืออายุ หนึ่งร้อยสี่ ปีนะครับ สามารถวิ่ง ร้อย เมตรจบได้นะครับ ทำเวลา สามสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า วิ แล้วท่านก็เสียชีวิตตอนอายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีนะครับ จากหลักฐานสถิติตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย มีแนวโน้มว่าในอนาคตเนี่ยนะครับคนจะอายุยืนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้บางคนจะบอกว่าเออสมัยเนี้ยคนอายุน้อยก็เป็นมะเร็งกันมากขึ้นหรือเปล่า ซึ่งจริงๆก็อาจจะเป็นผลมาจากการคัดกรองต่างๆในสมัยนี้ที่มันดีขึ้นด้วยนะครับ ทั้งเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆที่มากขึ้นเนี่ย แต่ว่าโดยภาพรวมจริงๆเนี่ยนะครับ ประชากรมีอายุไขเฉลี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในหนังสือ The one hundred Year Life เนี่ยเขาบอกว่าคนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ในวันนี้เนี่ย มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะอายุถึง หนึ่งร้อย ปีนะครับ ใครที่อายุประมาณ สี่สิบ ในวันนี้มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะมีอายุถึง เก้าสิบ ปีนะครับ ผมลองคิดภาพดูนะครับว่าเพื่อนผมในสมัยมัธยมหรือว่าสมัยมหาลัยเนี่ยรวมๆแล้วก็ประมาณ สองร้อย กว่าคนเนี่ยนะครับ ไม่รวมรุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่าเพื่อนใหม่ในวัยทำงานนะครับ ถ้าผมโชคดีอ่ะหรือว่าโชคร้ายไม่รู้นะฮะ ถ้าผมอายุถึง เก้าสิบ ปีเนี่ยผมจะมีเพื่อนเหลืออยู่อีกกว่าร้อยกว่าคนนะครับ จากทั้งหมด สองร้อย กว่าคนนะ ชีวิตในวัยชราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหงาอย่างที่คิดนะครับ และแม้ว่าจะเพิ่งเริ่มต้นสร้างเพื่อนใหม่ในวันนี้เลยนะครับ เพื่อนคนนั้นเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นมิตรภาพที่ยาวนานมากเลยทีเดียวนะครับ แม่ยายของผมอายุ เจ็ดสิบ ปีเนี่ย ทุกวันนี้เขายังมีการนัดรวมกลุ่มไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนสมัยมัธยมอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็คือกราฟ Life Expectancy ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของประเทศ ยู เค นะครับถ้าผมเกิดที่ ยู เค ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย ตอนนี้ผมควรจะตายไปแล้วนะครับ ดูจากกราฟเนี่ย ฉะนั้นที่เขาคาดการณ์กันว่าในอนาคตอายุเฉลี่ยของคนจะขึ้นไปถึง หนึ่งร้อย ปีเนี่ย ผมว่าเป็นไปได้นะครับ การรักษาโรคในสมัยนี้เนี่ยมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างมีหุ้นอเมริกาตัวหนึ่งนะครับ คือ ซี อาร์ เอส พี ใช่ไหม ที่ใช้เทคโนโลยีการตัดต่อพันธุกรรม CRISPR เนี่ยมาใช้รักษาโรคพันธุกรรมบางโรครักษาโรคมะเร็งบางโรค รักษาโรคออโตอิมมูนที่ในอดีตเนี่ยไม่สามารถทำได้ ซึ่งในอนาคตเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ราคาถูกลงเรื่อยๆนะครับ และอีกอย่างก็คือเทรนด์การดูแลรักษาสุขภาพในสมัยนี้เนี่ยมันก็ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายเนาะ สมัยเนี้ยคนเราจะอวดรวยกันด้วยอะไรครับ ด้วยไลฟ์สไตล์ใช่ไหมมีเวลาว่างไปเข้าคลาสโยคะพิลาทิส มีเทรนเนอร์ส่วนตัว เข้าคลินิก anti aging ทำ ice bathing sound healing เรกิ meditation ไทเก๊กอะไรก็ว่าไป คนสมัยเนี้ยดูแลสุขภาพกันเต็มที่ทำ ไอ เอฟ กิน Mediterranean Diet เน้นผักเยอะๆ ลดเนื้อแดง ลดอาหารแปรรูป เล่น cardio โซนสองสัปดาห์ละหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีขึ้นไป เล่น weight สัปดาห์ละสามครั้ง พวกเนี้ยมันแทบจะเป็น routine ปกติของคนสมัยใหม่ การป้องกันโรคต่างๆก็ดีขึ้น การคัดกรอง การรักษาโรคก็ดีขึ้น ฉะนั้นผมเชื่อว่าอายุขัยของมนุษย์เนี่ยทำ New High ไปเรื่อยๆแน่ๆนะครับ ซึ่งผมว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียเนาะ สำหรับผมเนี่ยข้อดีข้อหนึ่งก็คือเรายังมีเวลาให้ทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับ อ้างอิงจากงานวิจัยของดอกเตอร์แอนเดอร์ อิริกสันเนี่ย การที่คนเราจะเก่งอะไรสักอย่างหนึ่งได้เนี่ยจะต้องฝึกฝนอย่างจดจ่อ หรือว่า deliberate practice เป็นเวลา หนึ่งหมื่น ชั่วโมงใช่ไหมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับประเภทของทักษะด้วยนะครับ บางทักษะเนี่ยอาจจะใช้เวลาฝึกน้อยกว่านั้น สมมุติว่าชีวิตผมเนี่ยเป็น loser มาตลอด จริงๆก็อาจจะไม่ต้องสมมุติก็ได้นะฮะ และพออายุ สี่สิบ เนี่ยผมเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเนี่ยผมอยากเชี่ยวชาญในอะไรบ้างสักอย่างหนึ่งอะแล้วผมก็เพิ่งมาเริ่มต้นฝึกฝนครั้งแรกตอนอายุ สี่สิบ เลยอะฝึกแค่วันละสองชั่วโมงนะครับ ถ้าผมมีอายุขัยหนึ่งร้อยปีเนี่ยการฝึกวันละสองชั่วโมงเริ่มตอน สี่สิบ เนี่ยผมจะมีชั่วโมงการฝึกรวมถึง สี่หมื่น ชั่วโมงนะครับ แปลว่าผมสามารถมีความเชี่ยวชาญได้ถึง สี่ ทักษะก่อนตายนะครับ ไม่นับว่าบางทักษะเนี่ยอาจจะไม่ได้มี requirement ถึง หนึ่งหมื่น ชั่วโมงด้วยซ้ำ อันนี้ส่วนตัวผมมองว่ามันก็เป็นข้อดีของการมีอายุยืนนะครับ คือเรามีเวลาทำอะไรได้มากขึ้นนะครับ แต่ปัญหาคืออะไรครับ ดูในกราฟเนี่ยรูปทรงเจดีย์อันเนี้ยมันคือโครงสร้างประชากรสมัยก่อนนะครับ ตรงฐานเนี่ยคือคนอายุน้อยเนาะ ตรงปลายยอดเนี่ยคือคนแก่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ สมัยก่อนเนี่ยคนอายุน้อยมีมากกว่าคนแก่มากๆใช่ไหมครับ คนหนุ่มสาวเนี่ยคือคนกลุ่มหลักที่จ่ายภาษีเงินได้ เป็นกลุ่มที่เริ่มสร้างครอบครัวใช้จ่ายเยอะนะครับ ซื้อบ้าน ซื้อรถ จ่ายประกันสังคม ระบบมันหมุนไปได้ด้วยการทำงานของคนหนุ่มสาวนะครับ มีกระทู้พันทิปอันนึงนะครับ อ่าเป็นคนหลังเกษียณและมาเล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยใช้จ่ายปีหนึ่งไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเขานะครับ แต่คิดดูว่าถ้าประชากรโดยรวมใช้จ่ายประมาณนี้เศรษฐกิจมันก็คงจะหมุนไปยากนะครับ ซึ่งแพทเทิร์นการใช้ชีวิตของคนในปัจจุบันเนี่ยเรียนจบตอนอายุ ยี่สิบ ทำงานจนถึงอายุ ห้าสิบ หกสิบ แล้วเกษียณเนี่ยแพทเทิร์นพวกเนี้ยมันถูกก่อร่างขึ้นมาจากสังคมที่มีโครงสร้างแบบ เจ ดี อันเนี้ยนะครับ สังคมที่คนตายตอนอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ เนาะ คือเกษียณ หกสิบ แล้วก็อยู่ไปสัก สิบ ปี แล้วก็ตายนะครับ ระบบประกันสังคม ประกันสุขภาพ สวัสดิการรัฐ ทุกอย่างมันถูกก่อร่างขึ้นมาจากพื้นฐานในสมัยก่อนนะครับ ซึ่งระบบแบบเก่าเนี่ยอาจใช้ไม่ได้อีกแล้วในโลกอนาคตที่มีโครงสร้างประชากรแบบโดมอ้วนๆนะครับ ก็คือปริมาณของคนสูงอายุเนี่ยเริ่มใกล้เคียงกับคนอายุน้อยนะครับ ยิ่งในปีนี้เนี่ยประเทศไทยก็มีอัตราการเกิดต่ำเป็นประวัติการณ์นะครับ คิดภาพว่าถ้าเราเกษียณตอนอายุ หกสิบ แสดงว่าเรามีเวลาทำงานสะสมเงินประมาณ สามสิบ กว่าปีนะครับ แล้วจะต้องอยู่รอดให้ได้ในอีก สี่สิบ ปีข้างหน้า คือคุณต้องลงทุนเก่งจริงๆอ่ะ หรือถ้าไม่ลงทุนเลยเนี่ยในช่วง สามสิบ ปีที่ทำงานเนี่ยก็ต้องมีรายได้มากกว่ารายจ่ายอย่างน้อยหนึ่งเท่าตัว แล้วก็ต้องภาวนาว่าจะไม่เกิดเงินเฟ้อด้วยนะครับคือถ้าไม่มีบำนาญเนี่ยผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศยังจำเป็นต้องทำงานหลังอายุ หกสิบ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้นะครับ หรือแม้แต่คนที่เป็นข้าราชการบำนาญก็ตาม เพื่อนบ้านผมเนี่ยเป็นข้าราชการพยาบาลนะครับ ท่านเกษียณมาได้ ยี่สิบ ปีแล้ว ปัจจุบันเนี่ยอายุ แปดสิบ กว่า ไม่มีลูกหลานนะครับ คิดดูว่าท่านได้เงินบำนาญเท่าเดิมมา ยี่สิบ ปีเนี่ย ค่าเงินในวันนั้นกับวันนี้มันก็ต่างกันแล้วเนาะ ลองคิดภาพว่าประกันสังคมนะครับรับเงินจากคนที่ทำงานอยู่เนาะอายุ ยี่สิบสองถึงห้าสิบห้า ปีนะครับ แต่ว่าต้องจ่ายบำนาญแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลให้คนอายุ ห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ปีอะลองคิดภาพว่ามีข้าราชการเกษียณมากขึ้นเรื่อยๆแล้วรัฐบาลเนี่ยต้องจ่ายบำนาญให้ทุกเดือนจนอายุ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วระหว่างนั้นเนี่ยยังต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่เป็นสิทธิข้าราชการอีกพอเห็นภาพไหมครับ ทุกวันนี้การคลังของไทยเนี่ยขาดดุลปีละ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ ขาดดุลแปลว่ารายจ่ายของรัฐเนี่ยมากกว่ารายได้ภาษีเนาะ พอขาดดุลต้องทำยังไงครับ ก็ต้องก่อหนี้สาธารณะมากขึ้นใช่ไหมครับ พอหนี้สาธารณะมากขึ้น ดอกเบี้ยที่รัฐต้องจ่ายในปีถัดไปเนี่ยก็มากขึ้นไปอีก เงินที่รัฐบาลเอามาแจกเนี่ยไม่ได้เสกขึ้นมานะครับมันมาจากภาษีแล้วก็หนี้นะครับ มันก็คือเงินในอนาคตของคนไทยทุกคนนั่นแหละ แล้วทุกวันนี้เราก็ยังแก้ปัญหาคอร์รัปชันไม่ได้อีก พอเรามองปัจจุบันแล้วก็มองไปข้างหน้าเนี่ย เราเห็นละมันมีปัญหาแน่นอนนะครับ ผมเชื่อว่าเราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เช่นในปีก่อนเนี่ยมีการยกเลิกประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายใช่ปะ คือถ้าทำประกันตอนนี้จะเป็นแบบโคเพย์แล้วนะครับ หรือมีข่าวว่าสปสช.นะครับไม่จ่ายเงินให้โรงพยาบาลใช่ปะผมมีเพื่อนที่เป็นหมอโรงพยาบาลรัฐนะครับมาบ่นว่าเออยาบางอย่างที่ให้คนไข้เนี่ยโรงพยาบาลก็อาจจะต้องเปลี่ยนมาใช้ในแบบที่ถูกกว่าแทนนะครับซึ่งก็อาจจะไม่ดีเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยประกันสังคมเนี่ยก็จำกัดยาใช่ไหมครับปลายปีก่อนเนี่ยคลังก็ง้างๆมานะครับว่าเออถ้ารายได้เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทเนี่ยจะลดหย่อนได้น้อยลงใช่ไหมแต่ว่าก็ตกไปนะครับแล้วก็ไม่กี่วันก่อนเลยเนี่ยมีง้างๆมาอีกนะครับว่าจะเพิ่ม แวต จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนนี่ก็บ่นกันเยอะเลยนะครับ ประกันสังคมเองเนี่ยก็เริ่มเก็บเพิ่มในปีนี้เนาะ ผมคิดว่าภาพหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ พยายามเก็บภาษีเพิ่ม เพิ่ม แวต เพิ่มประกันสังคม เปลี่ยนเงื่อนไขการลดหย่อน ฝั่งประกันเอกชนเนี่ยก็เลิกการเหมาจ่าย ในด้านการลงทุนเนี่ยการได้กำไรจากหุ้นต่างประเทศเนี่ยก็มีการเปลี่ยนเงื่อนไขใช่ไหมครับ ว่าเอาเงินกลับปีไหนก็ตามเนี่ยก็ต้องยื่นภาษี อย่างเรื่องภาษี Capital Gain ของหุ้นไทยเนี่ย ตอนนี้ยังไม่เก็บนะครับ แต่ว่ามีการง้างๆว่าจะเก็บเนี่ยมายาวนานแล้วนะครับ คือผมเคยอ่านเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะครับ คือมีมาตั้งแต่สมัยราชาเงินทุนก่อนที่ผมจะเกิดอีกนะครับ ว่าเออจะเก็บ Capital Gain Tax อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ต้องยกเลิกไป เพราะว่าทำให้สภาพคล่องน้อยลงไปอีกนะครับ คือเอาแค่ปกติเนี่ยคนก็ไม่อยากลงทุนในไทยอยู่แล้วเนาะ ถ้ามาเก็บภาษีเพิ่มอีกเนี่ยก็จบอะแต่ผมก็มองว่าในช่วงชีวิตนี้เนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นการเก็บ Capital Gain Tax นะฮะ อาจจะมีการเก็บแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เช่น Capital Gain ส่วนที่เกิน สิบ ล้านบาทขึ้นไปต้องเสียภาษีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือผมทำนายเล่นๆเองนะครับ ดูจากสิ่งที่เกิดขึ้นในปี หกแปด เนี่ยเราคงเห็นแล้วนะครับว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิดนะครับ ทีนี้ ประเด็นของคลิปนี้เนี่ยอยากจะชวนทุกคนมาลองตั้งคำถามกับตัวเองว่าถ้าเราอายุยืนถึง หนึ่งร้อย ปีจริงๆเนี่ย เราจะวางแผนชีวิตยังไง ผมรู้ว่าบางคนคิดในใจว่าเฮ้ยขออยู่แค่ หกสิบเจ็ดสิบ ก็พอแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าเราเลือกไม่ได้นะครับ เราเลือกไม่ได้ วันที่ผมอายุ เจ็ดสิบ และผมป่วยเป็นโรคอะไรก็ตามเนี่ย ผมเชื่อว่าผมก็คงไม่ปล่อยให้ตัวเองตายหรอก ผมก็ต้องไปหาหมอไปรักษาอาการนะครับ ถ้าเราอายุถึง หนึ่งร้อย ปีจริงๆเนี่ย เราจะวางแผนชีวิตยังไง เราต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะพอ ต้องทำประกันไหม แล้วถ้าประกันเกิดเบี้ยวไม่จ่ายล่ะ ต้องไปฟ้องร้องกันอีกอะ เรามีแผนสำรองไหม วางแผนเรื่องที่อยู่อาศัยของเรา โลเคชั่นตรงไหนถึงจะเหมาะ ต้องใกล้โรงพยาบาลไหม ใกล้ร้านขายยาไหม น้ำท่วมไหม มีปัญหาอะไรขอความช่วยเหลือใครได้บ้าง ควรเตรียมตัวมีอาชีพเสริมหลังเกษียณด้วยไหม วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเกษียณตอนอายุ เก้าสิบห้า นะครับ ริดลีย์ สกอตเนี่ยอายุเกือบ เก้าสิบ ก็ยังทำหนังอยู่ ฮายาโอะ มิยาซากิเนี่ยตอนอายุ แปดสิบ ก็ยังทำอนิเมะอยู่นะครับ แล้วก็ได้รางวัลออสการ์ด้วย ฉะนั้นชีวิตในยุคนี้เนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะกับ pattern เดิมแล้ว คือเรียน ยี่สิบ ปี ทำงาน สามสิบ สี่สิบ ปี แล้วก็เกษียณนะครับ ยิ่ง เอ ไอ มันก็เก่งขึ้นเรื่อยๆด้วยเนี่ยอาจจะต้องมี pattern ใหม่นะครับ มีการ reskill ทุก ห้าถึงสิบ ปี อาจจะต้องเตรียมหางาน second job หลังเกษียณเผื่อไว้ล่วงหน้าด้วย ซึ่งเป็นงานที่คนสูงอายุยังสามารถทำได้นะครับ คือไม่ได้ใช้หลังใช้สายตามากอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวเวลาผมวางแผนเนี่ย ผมจะมองอนาคตแบบค่อนข้างร้ายเผื่อไว้ก่อนนะครับ คือ what if บัตรทองถูกยกเลิก บริษัทประกันสุขภาพที่เราซื้อเนี่ยเกิดเจ๊งขึ้นมา หรือว่า ประเทศมีปัญหาการคลังหนักมากจนต้องใช้มาตรการผ่อนคลายทำให้เกิดเงินเฟ้อรุนแรงล่ะอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็เลยไม่กล้าสร้างหนี้ใดๆเลยนะครับลงทุนกระจายความเสี่ยงให้ดีแล้วก็พยายามหารายได้เสริมนะครับ ดูแลสุขภาพเท่าที่ทำได้ มิตรภาพในชุมชนก็สำคัญมากนะครับเพื่อนบ้านเนี่ยช่วยเหลือกันได้เนาะ แล้วก็พยายามแบ่งเวลาเพื่อเรียนทักษะใหม่ๆนะครับบางทีเราอาจจะคิดว่า ทักษะนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้หรอกเรียนไปก็เสียเวลาอะไรเงี้ยผมเคยเรียนทำแอนิเมชันนะครับแล้วก็เคยเรียนเขียนโปรแกรมเป็นการเรียนแบบแค่ผิวเผินเลยนะครับแล้วตอนเรียนเนี่ยก็คิดว่าผมก็คงจะไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์อะไรหรอกนะครับผมแค่สนใจเฉยๆนะครับแต่ตอนนี้ผมก็เอาทักษะพวกนี้มาตกแต่งคลิป YouTube ก็ได้เนาะมาช่วยในการลงทุนก็ได้นะครับอย่างไตเติลชื่อช่อง New High เนี่ย อันนี้เป็นวิดีโอที่สร้างจากโค้ด Python ที่รันบน Google Colab นะครับ เสียงดนตรีอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เสียงอันนี้มาจากการเขียนโปรแกรมนะครับ สตีฟ จ็อบส์เนี่ยบอกว่าเรา connect the dot ย้อนหลังได้เท่านั้น อันนี้ผมว่าจริงเลยนะครับ บางทักษะเนี่ยเรียนไปเราก็อาจจะไม่ได้ใช้โดยตรงเนาะ แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์กับชีวิตในแบบที่เราไม่คาดคิดก็ได้นะครับ สรุปว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยในส่วนของชีวิตทางโลกเนี่ย ผมเตรียมรับมือชีวิตร้อยปีโดยการดูแลสุขภาพนะครับ ดูแลการเงิน ปลดหนี้ ลงทุนกระจายความเสี่ยง หารายได้เสริม ทำประกันสุขภาพ รวมถึงสร้างกองทุนสุขภาพของตัวเอง เผื่อบริษัทประกันล้ม หรือว่ายกเลิกสัญญาด้วย รักษามิตรภาพ โดยเฉพาะในชุมชนเดียวกัน แล้วก็ฝึกทักษะใหม่ๆเอาไว้บ้างนะครับ เพื่อนๆใครมีไอเดีย มีแผนการสำหรับชีวิตร้อยปีของตัวเองหรือว่ามีทักษะอะไรที่น่าสนใจที่อยากแนะนำให้คนอื่นไปเรียนเนี่ยก็อย่าลืมมาแชร์กันบ้างนะครับ ขอขอบคุณสมาชิกที่สนับสนุนช่อง New High เสมอมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ